โห
สวัสดีแบบ360องศา
โหวันนี้ยืนท่ามกลางแสงเลย
เป็นยังไงบ้างครับ ถามก่อนเลยดีกว่า หนึ่งเดียวจากเมืองไทยที่ได้ไปงาน
Unpack อืม
ตื่นเต้นมากครับคือมันเป็นความฝันหนึ่งของเตเลยที่จะได้ไปงาน
ครับ
Unpack เพราะเอาจริงๆนะเตอยู่ในวงการแบบไอทีมากกว่าวงการบันเทิงอีก
อืม
คืออยู่มาตั้งแต่แบบม.3อะไรเงี้ย แล้วก็เราดูพวก Unpack อะไรมานานแล้วเลย แล้วพอวันหนึ่งเราได้ไปก็ตื่นเต้นมาก
นี่ไปร่วมงานที่อเมริกาที่ซานโฮเซใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ แล้วจะบอกว่าถ้าไม่มี S25 Ultra เนี่ยเตว่าเตไม่รอดแน่นอน
ยากเลย
ยังไงครับ ไหนขอลองเล่าให้เราฟังสักนิด
คือ วันที่คือเตไปทั้งหมด 4 วันใช่ไหมครับ แล้ววันที่เป็นงาน Unpack เนี่ยมีวันเดียว แต่ว่าวันที่เหลือประมาณ3วันที่เหลือ เตต้องออกไปเที่ยวแล้วก็ทำคอนเทนต์จาก S25 ด้วยตัวเอง โดยที่เหมือนเราอยากไปที่ไหนเนี่ยเราต้องเลือกเองหมดเลย ซึ่งเหมือนนิวจะรู้อยู่แล้วปกติถ้าไปเที่ยวอ่ะเตจะไม่
ค่อนข้างจะยากในการวางแผน เพราะว่าเตจะเป็นคนที่แบบ
เราเป็นผู้ตามอ่ะ
ไปเลยแล้วก็แบบไปหาเอาหน้างาน โดยปกติแล้วต้องเปิดเว็บนู่นเว็บนี่ควรจะไปที่ไหนไปที่ไหนดีกี่โมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปไหนต่อ
ใช่ใช่ แต่นี้เรามี Galaxy AI นะครับ ตัวเดียวจบครับ ช่วยให้ชีวิตเตง่ายขึ้นเยอะมาก
โอ้
ครับ
อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนสมมติถ้าไม่มี
อ่ะ
Galaxy AI นะครับทุกคนสมมติเตอยู่ที่ซานฟราน
ครับ
อืม
จะหาที่เที่ยวสักทีหนึ่งเนี่ย ก็ทำไงบ้างอ่ะหยิบมือถือขึ้นมา
ปกติเข้าอินเข้าที่เว็บไซต์ใช่ไหมเบราว์เซอร์ปุ๊บ
เบราว์เซอร์เข้าเบราว์เซอร์ก่อน พิมพ์ว่า
ซานฟรานสถานที่น่าเที่ยว
ซานฟรานซานโฮเซ่มีอะไรเที่ยวบ้าง
อ่า
กด search ปุ๊บ มีหลายเว็บให้เลือกอีก
อืม
เลือกเว็บปุ๊บ cap ว่าคนส่วนใหญ่ชอบ cap ใช่ไหมครับcap screen cap เนี่ยบางทีอะเวลาเรา
อืม
cap เสร็จอะ
อ่ะหาไม่เจอ
บางทีถ่ายรูปอะไรอีกซ้ำๆหาไม่เจอละ
หาไม่เจอ
ใช่
หรือไม่บางทีเราจะจำก็ต้องมาใส่ในพิมพ์ในโน้ตอีกแต่นี้นะครับ
อืม